ข้อ สาม การฝึกอบรมเกี่ยวกับการป้องกันอันตรายจากสารเคมีอันตรายแก่บุคคลต่างๆที่ปฏิบัติงานในสถานประกอบการ โดยให้ทำการอธิบายรายละเอียดในช่องข้อมูล หรือทำการแนบไฟล์ตามขั้นตอนเดิมที่กล่าวมาแล้ว โดยตัวอย่างจะทำการแนบไฟล์ ลำดับถัดไปให้กดปุ่มถัดไป เพื่อไปกรอกข้อมูลในส่วนหน้าถัดไป หรือหากต้องการย้อนกลับไปหน้าที่แล้ว ให้กดปุ่มย้อนกลับ ส่วนที่ สี่ ข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติภัยที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ ข้อ หนึ่ง รายละเอียดเกี่ยวกับสาเหตุที่อาจทำให้เกิดอุบัติภัยร้ายแรง เงื่อนไขหรือเหตุการณ์ที่มีส่วนให้เกิดอุบัติภัยร้ายแรง โดยให้ทำการอธิบายรายละเอียดในช่องข้อมูล หรือทำการแนบไฟล์ตามขั้นตอนเดิมที่กล่าวมาแล้ว โดยตัวอย่างจะทำการแนบไฟล์ ข้อ สอง แผนผังของโรงงานที่แสดงถึงสิ่งที่มีความสำคัญต่อการเกิด การป้องกัน หรือการควบคุมอุบัติภัยร้ายแรง เช่น ภาชนะเก็บสารเคมีอันตราย ภาชนะที่ใช้ผสมผสานเคมีเพื่อให้ทำปฏิกิริยาต่อกัน ข้อต่อของท่อส่งสารเคมีอันตราย อุปกรณ์ความปลอดภัย โดยให้ทำการอธิบายรายละเอียดในช่องข้อมูล หรือทำการแนบไฟล์ตามขั้นตอนเดิมที่กล่าวมาแล้วโดยตัวอย่างจะทำการแนบไฟล์ ข้อ สาม รายละเอียดเกี่ยวกับมาตรการต่างๆที่จะป้องกัน ควบคุม หรือลดความรุนแรงของอุบัติภัย โดยให้ทำการอธิบายรายละเอียดในช่องข้อมูล หรือทำการแนบไฟล์ตามขั้นตอนเดิมที่กล่าวมาแล้ว โดยตัวอย่างจะทำการแนบไฟล์ ข้อ สี่ แผนปฏิบัติเพื่อระงับอุบัติภัยที่เกิดขึ้นในสถานประกอบการ โดยให้ทำการอธิบายรายละเอียดในช่องข้อมูล หรือทำการแนบไฟล์ตามขั้นตอนเดิมที่กล่าวมาแล้ว โดยตัวอย่างจะทำการแนบไฟล์ ข้อ ห้า ข้อมูลเกี่ยวกับความเร็วและทิศทางลมโดยรอบสถานประกอบการ โดยให้ทำการอธิบายรายละเอียดในช่องข้อมูล หรือทำการแนบไฟล์ตามขั้นตอนเดิมที่กล่าวมาแล้ว โดยตัวอย่างจะทำการแนบไฟล์ ข้อ หก จำนวนคนในสถานประกอบการที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากอุบัติภัยที่เกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ส่วนสุดท้ายให้ทำการกรอกชื่อและตำแหน่งของนายจ้างหรือผู้มีอำนาจกระทำการแทน ลงในช่องที่กำหนดไว้ ตัวอย่าง นายสวงสรรบุญมาก ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ เมื่อกรอกข้อมูลในรายงานเรียบร้อยแล้ว จะต้องทำการตรวจสอบข้อมูลต่างๆให้ถูกต้อง ก่อนทำการส่งรายงาน โดยให้กดที่ปุ่มตรวจสอบ เนื่องจากจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ในภายหลัง เมื่อกดปุ่มตรวจสอบแล้ว ระบบจะแสดงหน้าจอที่มีข้อมูลที่ทำการกรอกขึ้นมา ในรูปแบบของแบบรายงาน เพื่อให้ทำการตรวจสอบความถูกต้อง ในกรณีที่พบข้อผิดพลาดในการกรอกข้อมูล ระบบจะแสดงรายละเอียดข้อมูลที่ผิดพลาดเป็นตัวหนังสือสีแดง เพื่อให้ทราบข้อมูลที่ยังผิดพลาดอยู่ โดยจะต้องทำการแก้ไขให้ถูกต้องดังตัวอย่าง ในกรณีที่มีการกรอกข้อมูลผิดพลาด และจะแก้ไขข้อมูล ให้ทำการกดปุ่มแก้ไข ที่อยู่บริเวณทางด้านมุมขวาล่างของแบบรายงาน ระบบจะแสดงผลไปยังหน้าจอแบบรายงาน ให้ทำการกรอกข้อมูลที่ต้องการแก้ไขให้ถูกต้อง แล้วทำการกดปุ่มตรวจสอบอีกครั้ง ถ้าต้องการยกเลิกการกรอกข้อมูลแบบรายงานนี้ ให้กดปุ่มยกเลิก โดยระบบจะย้อนกลับไปยังหน้าแรกของระบบโดยทันที ถ้าต้องการทำการพิมพ์แบบรายงาน ให้กดปุ่มพิมพ์ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมา ให้ทำการเลือกเครื่องพิมพ์ที่ได้ตั้งค่าเอาไว้แล้ว จากนั้นให้กดปุ่ม Print เพื่อทำการพิมพ์แบบรายงาน ถ้าตรวจสอบข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้กดปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงหน้าจอแจ้งว่าข้อมูลของท่านถูกบันทึกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ทำการกดปุ่มตกลง เพื่อยืนยันการบันทึกข้อมูล ซึ่งแสดงถึงการได้ส่งรายงานเรียบร้อยแล้ว เมื่อทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการย้อนกลับไปยังหน้าเริ่มต้นของระบบ ทั้งนี้สามารถดูประวัติรายงานที่ทำการบันทึกไปแล้ว เพื่อเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นว่า รายงานที่ซึ่งได้ทำการบันทึกรายงานไปนั้น ได้บันทึกลงสู่ระบบเรียบร้อยหรือไม่ โดยทำการกดที่ประวัติรายงาน ระบบจะแสดงหน้าจอประวัติรายงาน ซึ่งจะแสดงรายการของรายงานตามวันที่บันทึกข้อมูล หากตรวจสอบดูแล้วว่าไม่มีข้อมูลรายงานที่ได้ทำการบันทึก จะต้องดำเนินการบันทึกรายงานอีกครั้ง เมื่อต้องการดูข้อมูลแบบรายงาน ให้คลิกที่รายการแบบรายงาน ตามวันที่ได้บันทึกข้อมูล ระบบจะแสดงแบบรายงานนั้นที่ต้องการดังตัวอย่าง ระบบสารเคมีอันตราย แบบรายงานผลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเคมีอันตราย ในบรรยากาศบริเวณสถานที่ทำงาน และสถานที่เก็บสารเคมีอันตราย ตามข้อ สิบหก แห่งประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตราย เมื่อทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะได้รับรหัสชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านสำหรับทำการเข้าสู่ระบบ ให้ทำการกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านในช่องที่กำหนดไว้ และทำการเลือกสถานะ ในที่นี้เราจะเลือกสถานะเป็นสถานประกอบกิจการ เมื่อกรอกชื่อในช่องชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน และเลือกสถานะเรียบร้อยแล้ว ทำการกดปุ่มเข้าสู่ระบบ เพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงหน้าจอรายการทั้งหมด แปด ระบบ ให้ทำการเลือกระบบและการรายงานที่ต้องการ ในคู่มือการใช้งานนี้ จะทำการสาธิตการกรอกข้อมูล ตามแบบรายงานผลการตรวจวัดปริมาณความเข้มข้นของสารเค